พระเจ้าทั้งหลาย ในการทุกเมื่อมีแต่กัลยาณมิตร คิดดีทำดีจะได้ช่วยปกป้องเชิดชูบูชา วัดวาพระศาสนาพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อิมานิ มยังพันเต ไทยธรรมานิ อัฏฐ บริขารานิ จตุปัจจยานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ไทยธรรมานิ อัฏฐ บริขารานิ จตุปัจจยานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตัง หิตายะ สุขายะ พันเต ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้อง วงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศล กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้า ได้น้อมนำมาแล้ว ซึ่งเครื่องไทยธรรม60 ชุด เครื่องอัฐบริขารบริวารพร้อมจตุปัจจัยขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเนื่องในโอกาส วันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่ง ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีโอกาส มีเวลา มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนม ที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอศีลขอพร ขอความเป็นสิริมงคล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครอง ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่กล่าวนามไปแล้ว พร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศล กัลยาณมิตรของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีพ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรือง ในธรรมะคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยพระองค์เอง อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้และในขณะนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ปิยชนทั้งหลายบรรพบุรุษของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทีนี้มีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปถ้ามีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกไปข่าว ญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วย ในขณะเดียวกันพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิ ก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยล่ะจ้าเชิญจ้า ว่าตาม หากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ไม่สามารถที่จะทราบได้ ขอเดชอำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่มีหูแก้วตาทิพย์ มีฤทธาศักดาเดชเทวบุตรเทวดา ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม จงนำข่าวสาร การกุศล ไปบอกข่าวให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ได้รับทราบและมารับอนุโมทนา ซึ่งบุญกุศลผลทาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ตั้งใจอุทิศให้ ในขณะนี้หากตกทุกข์ได้ยาก ลำบากเข็ญใจก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้ว ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวร แก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังอริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้า พร้อมครอบครัว ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวาน สายบุญสายกุศล กัลยาณมิตรที่กล่าวนามไปแล้วขอตั้งสัจจะอธิษฐาน อ้างอิงเอา บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตที่ผ่านมา และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ ในขณะนี้ มีถวายเครื่องบายสี จัดมาแล้วอย่างประณีตสวยงามเครื่องไทยธรรม60 ชุดและจตุปัจจัยเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาบูรณปฏิสังขรณ์เจดีย์พระธาตุพนม ค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหารเช้าเพล ชำระหนี้สงฆ์ และทุนการศึกษา ของพระภิกษุสามเณร วัดพระธาตุพนมในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่ง ให้แก่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน เธอ ตั้งใจแล้ว อธิษฐานชื่อตัวเองแล้วพระครูจะเสกคาถาเสร็จแล้วก็จะสวดถวายพรพระให้ พระคุณเจ้าอธิษฐานจิตครับผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เอวเมสุตังเอกังสมายังภะคะวะภารติยังวิหารติอิสิปตเนมิกตายตตระโกภะคะวะปัญจวัคคียภิกขุอามันเตสิตเวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะนาเสวิตาปโยยยังกเมสุกามาสุขาธิกานุโยโกริระกโมปุโตจนิโกอนาริโยอนาตสันติโต โยจยังอัตกิลามาตานุโยโคโตโกอนาริโยอนาตสันติโตเอเตเตภิกขเวอุปอันเตอนุปกมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุกาลนิยานักการณิอุปสมายาอภิญญาสมโพธยานิพพานายสังวัตติกตมาจะสัพพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุกาลนิยานักการณิอุปสมายาอภิญญาสมโพธยานิพพานายสังวัตติ อายเมวะอริยตกิโกมะโกสยติตังสมาธิติสมาสังกัปโปสมาวาจาสมากัมมันโตสมาอาชีวสมาวายโมสมาสติสมาสมาธิอายังโคสัพพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุกาลนิยานักการณิอุปสมายาอภิญญาสมโพธยานิพพานายสังวัตติอิทังโขปะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขมรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสปิทุกขาอภิยเหสปโยโคทุกโขเมภิก ปโยโกตุพยปิชังนลปฏิตัมปิตุกังสังกิเตนะปัจจุปาตนาคตาตุขาอิตังโกปะระเภกเวตุกัสมุตโยริยสัจจังยายังตนะปรภาวิกานาทิราคสกตาตตระตตระปินติเนสยติตังกมตนะภวตนะวิภวตนะอิตังโกปะระเภกเวตุขเนโรโตริยสัจจังโยตัสสะเยวตนะสสวิราคามิโยโตสาโคปติริสัพโพมุติอนารโยอิตังโกปะระเภกเวตุขเนโรตคามินีปฏิปทาริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถิโกภโกเสยติตังสมาธินิสมาสังกัปโปสมาวาจาสมากัมมโตสมาอาชีวสมาวายโมสมาสติสมาสมาธิอิตังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุตาเมจุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติตังโกปริตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาติเมปริญญาตติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุตาเมจุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติอิตังทุกขสมุทัยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุตาเมจุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติตังโกปริตังทุกขังอริยสัจจังปหาตปันติเมปหิรติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุตาเมจุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุตาเมจุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติตังโกปริตังทุกขนิโรธอริยสัจจังจติกาตปฏิเมสัจจิกาตติเมภิกขเวปุเพ อนุสุเตสุตาเมจุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจติเมภิกขเวปุเพ อนุสุเตสุตาเมจุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติตังโกปริตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจังภาเวตปฏิเมภาวิตติเมภิกขเวปุเพ อนุสุเตสุตาเมจุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติ ยาวะเกวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาตัสสะกรังยถาภูตังยะระตัสนังนะสุวิสุตังอโหสิเอวตวังภิกขเวสเทวะเกลุเกสมาระเกสพระพุทธเกสพระพริยปัจจายสเทวะปรุสยะอนุตตรังสัมมาสมติวิสัมปโตปัญจจติเกตยโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาตัสสะกรังยถาภูตังยะระตัสนังสุวิสุตังอโหสิอัตหังภิกขเวสเทวะเกลุเกสมาระเกสพระพุทธเกสพระพริยปัจจายสเทวะปรุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิวิสัมปโตปัญจจติญาณังจัปปะระเมทัสนังอุตปาติอกุปเมวิโมเต อายปฏิมาจาติรติธานิปุณภวติอิทัมภวจังอัตมนาปัจจวังกิยภิกุภควโตภาจิตังอภินาตุงอิมัสมิงจัปนาวายะประสมิงปัจจปริสุปริโตโกเรจตปิระจังวิตาปรังตปจักขุอุตปาติยังกิติสมติยาตมังสัตสัพพันตังนิโรธตามันติปวติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมเทวาสัตตมนุสาวิสุเกตภควตา อาราธิยังอิสิปตานิมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวติตังอปเตวริยังสัพพนิรวะพระมณิรวะเทเวนวามาริรวะพระมุนาวะเกนะจิวาโรกัสเมนติ ภุมมานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมหรติกาเทวาสัตมโนสาเวสุงจาตุมหรติกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุติตาเทวาสัตมโนสาเวสุงตุติตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมารติเทวาสัตมโนสาเวสุงนิมมารตินังเทวานังสัตตังสุตวาปริมิตวสวัติเทวาสัตมโนสาเวสุปริมิตวสวัตินังเทวานังสัตตังสุตวาพระมกจิกาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมกจิกานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปริจจาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมปริจจานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปริตาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมปริตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพระมาเทวาสัตมโนสาเวสุมหาพระมานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตาภาเทวาสัตมโนสาเวสุปริตาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอปมานาภาเทวาสัตมโนสาเวสุอปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอภัสราเทวาสัตมโนสาเวสุอภัสรานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุปริตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุอปมาณสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุภกิรกาเทวาสัตมโนสาเวสุสุภกิรกานังเทวานังสัตตังสุตวาสัญญีสัตตาเทวาสัตมโนสาเวสุอสัญญีสัตตานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหปลาเทวาสัตมโนสาเวสุเวหปลานังเทวานังสัตตังสุตวาอวิหาเทวาสัตมโนสาเวสุอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอัตปาเทวาสัตมโนสาเวสุอัตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตัสสะเทวาสัตมโนสาเวสุสุตัสสะนังเทวานังสัตตังสุตวาสุตัสสีเทวาสัตมโนสาเวสุสุตัสสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอมริตกาเทวาสัตมโนสาเวสุเอตัมภควตาภารติยังอิสิปตเนมิกตาเยอนุตรังธรรมจักกังภวติตังอปฏิวัติยังสามเณรวาพระมเนรวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกรติวาโลกัสเมนติ อิติหเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยวะพระพโลกาสโตอภุคจิอายัญจตาตถาสีโรกตาตุสังกัมปิสัมกัมปิสัมเวติอภวานโนจโอลาโรโอปาโสโลเกปาตุโรสิอติกเมวะเทวานังเทวรุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโภโกนันโยอัญญาสิวัตโภโกนันโยติ อิติหิตังอายสมโตโกนันยัสสะอัญญาโกนันโยตเววนามังอโหสิ ติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตเวทิตาโพเวนโยเอเตโสปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติตังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคละเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยอาหุนายโยตากินายโยอัตเรกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา เต ปาหงสหสมปิเนเมตสาวุทานตังคลีเนกลังวุติตโกราชเสนมาระอานาติตามวิตินาจิตวามุเนโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปราติโกลามปนาลวกมะอมตาจยากังการเตสุตันวิตินาจิตวามุเนโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิเลกัจวลังอธิมาตโพธาวากิจากรรมสเนวสุตารุณันตังเมตาโมเสกวิตินาจิตวามุเนโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตกากมติหาตสุตารุณันตังกาวันติโยจนปตังกุลิมาลวันตังเอเตเปสังกัสมโนจิตวามุเนโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุตรากิวกาปินยากิจตโตตวัตนังกยกายมาเจสันเตนะโสภวิตินาจิตวามุนิโตอันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมาติสัจจกวาตเกตุวาตาวิโรปิธรรมนังอธิอาตโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโตปนันตปุจกังวิพุตังมเหเตโกเตนะเทระปุจเกอัตมาปยันโตเยโตปเตสวิตินาจิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโทกาหติติปุจเกนะสุตาตหาตังพระมอิโสติสุติเมติปกาวิตานังญาณากเตนะวิตินาจิตวามุนิโต สสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุตชยมังคลาตคาทายโยวาจโนตินติเนสรเตอตันเตหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวะนิโมกังสุขังอติกมายนาโรสปัญโย มาการุณิโกนาโตหิตายาสาปปารินังโกเรตวาปารมิสาภาปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเสนะโหตุเตชยมังพลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหอิจยาสุจยมังคะเลอภราชิตปันรังเกสีเสปตวิโปคะเล สัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปปาตังสุวติตังสุขโนสมุโหโตจสุเยตังพระมจาริสุปทากินัง กัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเตเตปทากินังปทากินานิกัตวานรปันตเต ปทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวตุเตภวตุ มังคลังคาตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลังราคาตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต เสกคาถาเด้อคาถาอะไร นอนนานงานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด เงินมีหน้าสด เงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งง่ายๆหรอก กลัวลายโคราช มาทำบุญขนาดนี้ สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์ มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยาน ในการทำคุณงามความดี มีพระบรมธาตุพนม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้พระพฤหัสบดีที่ 8 มกราคม 2569 ข้าพเจ้าได้อาราธนานิมนต์พระสงฆ์วัดพระธาตุพนม 9 รูปเป็นเนื้อนาบุญในการประกอบพิธีถวายเครื่องบวงสรวง ถวายเครื่องไทยธรรม 60 ชุดและทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในวันนี้มีพระครูสุตะ เจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้พระครูได้นำถวายเครื่องบวงสรวงบายสีนำถวายเครื่องไทยธรรม60 ชุด นำถวายจตุปัจจัยในวันนี้และได้มีเมตตาเจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักร กับปวัตนสูตรพระสงฆ์ ทั้งนั้น สวดถวายพรพระ เสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่ต้นจนจบไม่ติดไม่ขัดจนถึงปานนี้กล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัว ทำใจให้สะอาดเวลาเช้า ทำใจให้ขาวเวลาเพล ทำใจให้เย็นเวลาค่ำ ทำใจให้ชุ่มฉ่ำเวลากลางคืน ทำใจให้สดชื่นเวลารุ่งอรุณ ตั้งอกตั้งใจ ตั้งไว้ให้ดี ตั้งแต่บัดนี้ ขอจงตั้งใจ ตั้งตัวตั้งตน ตั้งต้นตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่ อบรมบ่มเพาะ จ่อจิตจ่อใจส่งเสริมสอดไส้ สวมใส่ศีลธรรม ศีลส่งทำให้สูง ศีลปรุงทำให้สวย ศีลนำทำให้รวย ศีลช่วยทำให้รอด วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัด ดัดนิสัยบ้านกับวัด ผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัย ทั้งสองทาง อันแมวดีหมาดีมีคนรักเฝ้าฟูมฟักเลี้ยงไว้ในเคหาเป็นคนดีย่อมไม่จนคนเมตตามันอุตสาห์สร้างดีไว้ ให้คนปองเขาของตนสั่งสมเก็บไว้ตามทรงให้ยามเมื่อเฮาตายก็ไปไกลเพียงเฮือนเฮาอยู่ฝูงเพื่อนโมญาติมิตรสหายตามมาไปพอแต่ถึงป่าชาบุญบาปกลาเฮาก่อเฮาทำตามไปน้ำถูกหอนถูกแหงบ่แกล้งเบาความนี้แม่นจริงบัวลายโคราชเอ้ย อันนี้เขาเอิ้นว่าบ่เอิ้นเอาซ่องเชิญ ก็ได้รับก็ได้นอนมาจัดบายสีเลยแบบนี้ ก็สิว่ามาเด็กสำไดจนหมาเห่าเนาะ เอ้ยคักขนาด มาพอเบี้ยนแบบนี้ รู้จักบอกพอเบี้ยนเลขานี่ พอเบี้ยนพ่อบอยเลี้ยงพวกหนาโยมแน่ โอ้คุณทศ ผู้เดียวไปเลย ผู้เดียวก็น่าจะดีนะ ไป แจกกันไป แต่ซ่องผมบ่ผิดหวังกับเพิ่นการเนี่ยลอยหมดละ หมายเลขไว้เลยดาวว่าสถายดาวสองดาว มาโต้ผมจักมาตะกดก็มีดาวเนาะ ธาตุพนมก็มีดาว ให้พรเสร็จแล้ว ให้เทวดาเพิ่นได้บูชาเพิ่นเบิ่งที่หน้าตะวันจันคงผลเครื่องอายธรรมไปขึ้นสำล้อซอยเพิ่นเด้ออยู่ลาดโพธิ์นี่เด้อ60 ชุด จะถวายพระเนตรให้ในมือต่อไป เตรียมตัวน้ำ ตรงนี้หัวน้ำหยาดแลนหาไปเอาอะไรก็ได้ เต็งเอาได้ในกอกน้ำไหนเอาขวดไปเต็งเอา อยากต้องแสน เริ่มตั้งใจเด้อ ตั้งใจก็ได้ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา โย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุโท พะละโท ธีโร วัณณะโท ปะฏิภาณะโท เมธาวี สุขัง โส อะธิคัจฉะติ อายุง ทัตวา พะลัง วัณณัง สุขัญจะ ปะฏิภาณะโท ทีฆายุ ยะสะวา โหติ ยะถะ ยะโส ปะปัสสะติ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อุปัชฌายะ คุณุตตะรา อาจาริโยปการา ชยาตกะปิยะมะมัง สุริโย จันทิมา ราชา คุณะวันตา นาราปิ จะ พรหมมารา จะ อินทา จตุโลกปาลา ยโม มิตตา มนุสสา จะ มัจฉตา เวริกาปิ จะ สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัญจะ จีวิตัง อเปตะโว มาตัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุทเทเสนะ จะ ขิปปาหัง สุระเภ เทวะตานุปาทา สังกะเลหินา ธัมมายาวา นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัสสะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา อินามาลา ละภันตุ โลกัสสัง กาตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปะวะโร นาโถ ธัมโม นาโถ วะรุตตะโม นาโถ ปัจเจกะพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตะโร มะมัง เตโสตะมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุมา ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ